Gå till dem. แพะพี่น้องแพะอเดโฟอะ แพะพี่น้องแพะ
Lamm.
อ๋อมาย่างออกกำลังกายมาพ่อแพะแม่แพะกับลูกแพะ เอาโอ้ย แม่แพะโอ้ดมบอนนี่แหละ
Ja, det är ju lammen eller?
อ๋อ โอ้ย ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลได้ไหมเด้ ไอตัวดำๆนี่เขาเอิ้นล่ามพี่น้อง ซุ่มนั่นน่ะแม่แพะ ฮัลโหลฮิโมนีสบายดีไหม ฮะแบแบ ทักทายหน่อยทักทายหน่อย เอ็นหวันนั่นแหละเดี๋ยวบตา ดูไม่เป็นบอน มีลูกพี่น้องตัวนั้นนะ ลูกน้อยสี่ตัวเอาเขาเฮือนแล้ว โอ้ยเห็น Yay Yao มาถ่ายรูปกับพากันหนีซ้ำฮันนี่ ไม่ได้รัดเม็ดแม่ ขออีเงินหมอดเนาะ เขาเฮือนแล้วพี่น้อง โอ้ย โอ้ยมาทักทายแน่หนีซ้ำ เอาเหลือลูกสองสามตัว Det är en man och tre fruar och fyra barn. นี่คำว่า det var gulliga. Det var mörk. ฮะ ย่างออกกำลังกายพี่น้อง ก็เลยมาพ้อแพะ เนี่ย โอ้ยพูดชัด อ๋อให้ดู บายบาย โอ้ย Svara nu va?
Ja, svara.
แบ บายบายแบ แบ <laughs> ไปละ